วัค่ะวันนี้จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับภาษาพูไทยซึ่งภาษาพูไทยนะคะเป็นภาษาถิ่นในประเทศไทยคำศัพท์ภาษาพูไทยมีคําว่าอะไรบ้างไปฟังกันเลยคํศัพท์ภาษาพูไทยห้องแซงคําว่าฟันเรียกว่าแฮวแฮวคำว่าหัว หรือสีสระเรียกว่าโูโูคำว่าใจหัวใจเรียกว่าจวเจอโฮเจอเจอโฮเจอคำว่ามะเขือเรียกว่ามะเขือมะเขือ คำว่าพริกเรียกว่ามาเตลมาเตลคำว่าพี่สาวเรียกว่าเอ๋ยเอ๋ยคำว่าพี่ชายเรียกว่าอาย มาคะสำหรับคำศัพท์ภาษาทไทยรู้จักกันบ้างหรือเปล่าเอ่ยสำหรับคลินี้ก็ขอจบเพียงแค่น,นี้สวัสดีค่ะ